สวัสดีครับ ผมช่อง TakoyakiCh Channel นี่ผมจะมาทำคลิปไกด์ทำหมวก Temp นะครับ หมวกที่ดีที่สุดของมือใหม่ อาร์ โอ Class สี่ นะครับ ก็ หลายๆอาชีพใช้หมวกนี้ในการที่จะเริ่มต้นที่จะเล่นสายต่างๆนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งคลิก แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบน LINE มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
เรามาเริ่มต้นที่แนะนำหมวก Temp มันก่อนนะครับว่าหมวก Temp เหมาะกับอาชีพอะไรบ้างนะครับเพราะว่าหมวก Temp ไม่ได้เหมาะกับทุกอาชีพนะ บางอาชีพใช้หมวกแลบบางอาชีพใช้หมวก Temp นะครับคลิปนี้จะเป็นหมวก Temp นะครับ เปิดด้วยขึ้นมาก่อนนะครับผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่าหมวก Temp แต่ละอาชีพน่าสนใจไหมหมวกที่หนึ่งนะครับหมวก Rune Knight นะครับถ้าใครเล่น rune พ่นก็ ก็ดีนะครับแต่ว่ามันเล่นในระยะยาวไม่ได้เพราะว่าพอขึ้น ตอนเราขึ้นคลาสสี่แล้วเนี่ยเราก็จะไปเล่นพ่นใหม่หรือจะไปเล่นสายอื่นอะไรก็ตามนะครับผมหมวกนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอจะออฟเอาไปใช้งานได้บ้างแต่ก็ ถ้าเล่นสาย ไอ บี อะไรพวกนี้หมวกแลบก็จะดีกว่ามากๆแล้วมีออฟไปคิวได้ด้วยนะครับผม อ่ะหมวกเลยโอกาสหมวกอันนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่จะทำเซตใหม่นะครับก็คือไอตัวเซตถุงมือก็คือเซตเขาเรียกว่าเซต Temp นะครับผมถ้าใครจะเป็นงบน้อยหรือว่าสายงบน้อยหรือสายฟรีที่แบบเพิ่งจะเริ่มต้นทำหมวกนะ ไปใช้หมวก Temp ไปใช้หมวกแลบจะถูกกว่าเพราะว่าตัวคูณ Cannon Spear ก็มากกว่าแถมออฟไปคิวได้ง่ายกว่านะครับผมไม่ได้แรงกว่าเลยสำหรับคนที่งบน้อยนะครับแต่ถ้าใครที่พร้อมจะทำถุงมือแล้วก็พร้อมที่จะทำประดับตัว ไอตัวประดับ Time Jewel นะครับหมวกนี้จะเป็นหมวกที่ดีที่สุดสำหรับ ไอ จี ถ้าทำถ้าทำครบเซตนะนะแต่ถ้าทำไว้งบน้อยนั้นทำไปทำหมวกแลบจะถูกกว่านะครับถูกกว่ามากๆ Mechanic นะครับ Mechanic อันนี้ไม่ว่าจะงบน้อยงบเยอะอะไรก็ตามไม่มีเซตได้ใช้ Mechanic ผ่านเลยนะครับ Genetic ก็เหมือนกันผ่านนะครับกิโย กิโยสามารถทำไปใช้เป็นสายปั่นได้ ก็ดีเหมือนกันนะครับเอาไปสายปั่นแบบปั่นแบบงบน้อยนะครับเอาไปปั่นงบน้อยเลยนะทำแค่บวกหกอะไรงี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนงบน้อยที่จะทำเอาไว้ปั่นเฉยๆนะครับแต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมที่เท่าไหร่นะสำหรับอาชีพนี้เพราะว่าถ้าจะปั่นแล้วก็กินยาอีกแล้วพอกินยาไปฟาร์มก็เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเล่นได้นะครับแต่พอเราขึ้นคลาสสี่แล้วเนี่ยผมว่า damage ปั่นมันไม่ไม่เพียงพอไปทำหมวกแลบ เล่นสาย Cost Impact ก็จะคุ้มกว่านะครับก็ไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ Shadow Chaser นะครับสำหรับสาย เอส ซี เอฟ เอ็ม อันนี้แนะนำที่สุดเลยนะสำหรับใครที่จะเล่นสาย Phantom Menace นะครับก็เป็นสายที่เอาไว้ฟาร์มได้ดีเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ recommend นะครับสำหรับสาย Shadow Chaser ที่จะเป็นผู้เริ่มต้นสำหรับเล่นสาย Phantom Menace อันนี้หมวกที่ดีนะครับสามารถเอาไปบวกหกง่ายๆก็ได้ก็ไปใช้งานได้แล้วแค่บวกหกไม่ต้องออฟอะไรดีๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่ะอันนี้ Archbishop อันนี้สำหรับคนเล่นสายเอ่อบีอโดนะครับแบบงบน้อยก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจเหมือนกันเอาไปแบบไปบวกหกอะไรเงี้ยเนาะหรือจะไปทำเซตอ่ามันก็มีเซตของเขาอยู่นะมีเซตของเขาอยู่แต่ก็อ่าถ้าเราไปถึงเซตสูงๆก็ ก็ก็คุ้มทำอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเซตงบน้อยก็สามารถนินิยมเอาใช้ทั้งบวกหกทั้งบวกหกอะไรอย่างเงี้ยนะ ชูล่าอันนี้ชูล่าสำหรับสาย Tiger นะครับสาย Tiger ที่เอาไว้แบบเก็บเลเวลในช่วงแรกนะครับก่อนที่ขึ้นจะเป็น ไอ บี นะก่อนก่อนที่จะเป็นเล่น อี บี ตอนที่เป็นชูล่าคลาสสี่นะครับผมก็สามารถที่จะทำสักบวกหกก็พออันนี้ไม่ได้นินิยมที่จะทำขั้นสูงเอาแค่บวกหกบวกหกมันก็พอทำให้ไทเกอร์แรงขึ้นนิดนึงนะครับผมก็เอาไปใช้งานได้นะครับแต่ว่าไม่ได้นิยมทำสุดนะนะอ่าตัว Warlock อันนี้ปล่อยผ่านเลยนะครับไม่ดี Sorcerer อันนี้อันนี้ recommend เลยไม่ว่าจะงบน้อยงบเยอะนะครับเขาจะนิยมทำกันมากๆนะครับงบน้อยเอาสักบวกหกก็พอไม่ต้องออฟอะไรดีก็ได้สักบวกหกก็ทำให้ Psychic Wave กับ Demon Dust แรงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็นิยมกันมากๆนะครับสำหรับงบน้อยงบเยอะยิ่งแล้วใหญ่นะครับสำหรับเซต Temp เป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับณตอนนี้เลยนะ Psychic Wave เป็นเซตเป็นสายที่แรงที่สุดสำหรับ Sorcerer นะครับ ก็สามารถทำสุดได้ทำสักบวกหกก็คุ้มเหมือนกันนะครับผม Ranger อันนี้ผ่านเลยนะครับ Wanderer อันนี้ก็ผ่าน Star M ผ่านเหมือนกันนะครับ Solif ผ่านนะครับ อ่า Rebellion เอามาสามารถเอาไปทำใช้ round trip เก็บเลเวลได้ก็พอใช้งานได้เอาไปเก็บเลเวลสักบวกหกเอาพอใช้งานได้นะครับ คางเงโรอันนี้ถ้าไม่ได้เล่นสายนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับอันนี้คือสายนี้มันค่อนข้างที่จะเอาแล้วนะก็แต่ถ้าใครจะเล่นก็ได้นะครับก็เป็นสายเก็บเวลได้เหมือนกันสองสายนี้นะครับ อันนี้ สายเวทนินจาเวทอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ได้แค่สองสายนะครับผมซุปโนอันนี้ผ่านเลยนะครับแล้วก็แมวนะครับแมวปิกกี้เป็กก็ ก็ก็ดีอยู่มั้งนะครับเพราะว่าสายสายแมวมันก็ไม่รู้จะใช้ไม่รู้จะใช้หมวกอะไรอยู่แล้วนะครับถ้าจะเป็นงบน้อย เอามาเล่นก็มีทั้งเวทแล้วก็สายกายนะครับก็เอาไปใช้งานพอใช้งานได้นะครับผมอันนี้ก็จะพอให้แนะนำว่าหมวก Temp มันดียังไงนะก็แล้วแต่นะว่าคุณดูไกด์ไหนมาก็ถ้าใครใช้หมวก Temp ก็สามารถทำได้เลยขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการทำหมวกนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการทำหมวกนะครับวิธีการทำหมวกเนี่ยก็ให้เรา warp มาที่การ์ดเฮมนะครับผมถ้าใครมีใบ warp ก็พิมพ์ว่า Glass เลยนะครับผมแล้วก็ warp มาที่การ์ดเฮมตรงนี้การ์ดเฮมศูนย์หนึ่งนะครับให้มาที่ตรงนี้นะครับแถวซ้ายบนตรงนี้นะครับจะมีคนยืนตรงนี้เต็มเลยนะ ตรงนี้มันจะยังไม่ขึ้นมาให้เราทำก่อนดังนั้นเราต้องเปิดก่อนนะต้องก็คือเปิดคุยกับออสการ์ตัวนี้ นะครับคุยเพื่อเปิดอ่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบเปิด quest เปิดดันนะนะอ่าเปิดดันแล้วไอ้พวกตู้ต่างๆก็จะโผล่ออกมานะครับต้องคุยเปิดก่อนนะแล้วมาถึงมันจะยังไม่เปิดให้ยังไม่มีนะอ่านี่มาแล้ว หลังจากนี้เนี่ยเราแค่เดินออกนิดนึงเราเข้ามาใหม่เนี่ยอ่าตู้มันจะโผล่มานะครับตู้มันจะโผล่มาใกล้ๆตรงนี้นี่แหละจะเป็นตู้ที่เอาไว้ทำหมวกตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะแนะนำการทำหมวกก่อนนะครับ อย่างนี้ผมมาเล่นชูล่าเดี๋ยวผมว่าจะทำหมวกสาย Tiger งบน้อยไปเล่นในคอนเทนต์ใน stream ให้ดูนะครับผมก็ทำหมวกง่ายมากนะครับ ง่ายกว่าหมวกแลบเยอะก็คือแค่คุณไปหาซื้อไอตัว seal Temp อันนี้นะครับ คนก็จะมาขายกันเต็มเลยในตลาดพรไม่ไม่แพง อันละประมาณสักหมื่นสองหมื่นมั้งนะครับผมซื้อมา ห้า อันจะได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็คือเอากดแลกเปลี่ยนก่อน ก็จะมีให้แลกเลยนะครับ อยากอยากได้ชิปไหนนะครับแลกได้เลยนะครับ ใช้ ห้า อันนะครับ ไม่แพงไอตัว seal Temp อันนี้ ก็ซื้อมานะครับห้าอันก็สามารถสมมติว่าผมจะทำชูล่าใช่ไหมเราก็อันนี้ไหม อ่ะอันไม่ใช่นะ อันนี้ Shadow Chaser ตัวชูล่า อ่าอันนี้นะครับผมอ่ะอันนี้สาย Tiger นะครับ นี่เราก็แลกได้เลยนะครับ เห็นไหมง่ายมากนี่แค่ได้แค่นี้ได้แล้วนะครับ ก็คือได้หมวกหมวก Temp มาแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะต้องไปการออฟการอะไรพวกนี้เนาะก็เดี๋ยวจะแนะนำตอบในขั้นตอนต่อไปนะครับไอตัวแรกมันมีแค่นี้แหละนะครับง่ายๆหลังจากที่เราแลกหมวก Temp แล้วเนี่ยจะมี สอง ทางเลือกที่คนจะนิยมกัน อันนี้จะเป็นทางเลือกนะครับผม ก็คือสำหรับคนที่จะทำเซตจริงจังเลยจะเป็นเซต Temp อะไรเงี้ยนะก็จะทำอีกแบบหนึ่งใครที่จะเป็นงบน้อยก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่ะมาเริ่มต้นสำหรับคนงบน้อยก่อนนะครับผม คนที่งบน้อยได้แบบว่าอ่ะเป็นแบบสายงบน้อยใส่ใส่ของแค่ตรงนี้แล้วไม่ได้อยากจะลองเล่นสายนี้ดูก่อนนะครับ เช่นอย่างเล่นชูล่าอย่างเงี้ยอยากจะเล่นสาย Tiger เอามาเก็บ Level อย่างเงี้ยอ่าเราคงไม่เอาไปบวกสิบสองออฟเต็มอะไรเพื่อแบบแค่เก็บ Level แล้วพอขึ้น 200 เราก็ไปเล่นสาย อี บี อยู่ดีอะไรเงี้ยนึกออกไหมเราก็จะไม่คุ้มที่จะไปทำจริงจังมากนะครับผม ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้จริงจังมากเอาแค่มาเก็บ Level เฉยๆเนี่ยหรือว่าเป็นงบน้อยเนี่ยก็ ใช้แค่บวกหกก็พอนะครับผมวิธีการบวกหกก็ง่ายๆ ก็ คุณก็ซื้อไอ seal เนี่ยมาเยอะๆนะครับแล้วก็เอาซื้อไปเยอะๆเลยนะครับซื้อมาหลายๆอันเพื่อจะไปบวกสดนะครับมันเพราะมันไม่ได้บวกยากมากนะครับจริงๆถ้ามีกิตติบวกมันจะบวกง่ายหน่อยนะแต่ถ้าไม่มีกิตติบวกเนี่ยก็อาจจะบวกค่อนข้างยากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าไอ้ค่าค่าแรกมันถูกนะค่าแรกมันถูกเราก็สามารถที่จะซื้อไปเยอะๆเลยแล้วก็กลับไปที่อ่ากลับไปที่เมืองนะครับผมกลับไปที่เมืองที่จะ เพื่อไปตีบวกได้เลยนะครับผม ก็ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเอาไปใช้งานเนี่ยนิยมที่นิยมกันเลยเนี่ยที่เขานิยมกันก็คือใช้ที่บวกหกเพราะว่าทุกสามการตีบวกมันจะมีผลใช่ไหมครับมันจะมีผลทุกๆสามการตีบวกนะไม่ว่าจะเลือดอะไรพวกนี้เนาะหรือว่า Attack ก็ได้สามทุกสามตีบวกก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตัว damage ตรงนี้นะตัวไอตัว damage Tiger ก็ทุกสามเหมือนกันนะครับผม อ่าก็สมมติเราแลกมาเยอะๆนะครับแล้วเราก็เตรียมอีลูมันด้วยนะครับอีลูธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะมาอ่าตีบวกให้มันได้บวกหกนะครับก็ง่ายๆก็มาตีตรงนี้ นะครับก็เหมือนทุกคนก็น่าจะตีเป็นเนาะแต่อันนี้คือมันแนะนำเฉยๆว่าเออเรา เอาถ้าเริ่มต้นเนี่ยคือเราใช้แค่บวกหกเนาะเราก็มาคลิกๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ติดนะบวกบวกสี่ อ่าบวกห้าเนี่ย มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันติดอยู่แล้วนะครับผมอาจจะตังหมดนะครับผมเอาใหม่ใหม่ มันบวกไม่ยากหรอกครับบวกหกอ่ะกดกดไปเถอะเดี๋ยวมันก็ติดนะครับผมเนี่ยกดปุ๊บอ่ะกดเดี๋ยวมันก็ติดนี่ไงเรียบร้อยแตะไปแล้วหนึ่ง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเราก็ตีอันใหม่นะมันมันถูกๆนะครับมันถูกๆเราก็กดตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะติดผมว่าไม่เกินสี่อันนี้แหละมันต้องติดสักอันแหละนะครับผม อ่าอันนี้ห้ารอดใช่ไหมครับหกปุ๊บอ้าว ก็ยังไม่ติดนะครับโอ้ย คลิปนี้ยาวแล้ว <laughs> บวกหกมันไม่ยากหรอกมั้งนะครับ อ่าบวกสี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมเราก็แค่ต้องการที่จะรอดแค่สองครั้งก็คือหกสิบโอ้ มันไม่ยากหรอกมั้งมันตีง่ายๆนะครับถ้าช่วงกิจจะง่ายกว่านี้นะแต่อันนี้ไม่ใช่ช่วงกิจก็อาจจะยากนิดนึงใช่ไหมปั๊บโอ้ โอเค อันนี้ให้รู้ไว้ว่ามัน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 ก็แค่หกสิบกับสี่สิบนะครับคุณก็ไปแลกมาเยอะๆเพื่อที่จะตีนะครับก็ ถ้าใครจะตีก็ ขอให้โชคดีนะครับผมมันก็ไม่ได้แต่มันไม่ได้แพงนะคุณก็ถ้ามันแตกก็ไปแลกมาใหม่เรื่อยๆจนกว่ามันจะติดนะบวกหกมันใช้งบคงไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกครับ สี่ ห้า เอ็ม อะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ข้ามคอนเทนต์ไปก่อนแล้วกันถ้าใครจะตีก็ตีไปนะครับผมก็จะข้ามไปสู่การออฟแล้วกันนะครับผมอ่าพอเราตีเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ตู้นี้นะครับผมสมมุติว่าสมมติว่ามันตีได้แล้วนะเมื่อกี้ผมตีแล้วมันไม่ติดใช่ไหมอ่าแต่ก็สมมติว่าตีติดแล้วกันนะครับผมอ่าสมมติว่าตีติดอันนี้คือทำคอนเทนต์ไปก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปตีนอก stream ไอ้นอกนอกนอกคลิปเนาะ อ่ะสมมติว่าอันนี้คือโหมดที่ตีติดแล้วตีบวกหกได้แล้วใช่ไหมครับอ่าสำหรับคนงบน้อยเนี่ยทางเลือกต่อไปก็คือเราก็คงไม่มานั่งรีออฟอะไรมากมายเนาะแล้วก็ออฟออฟออฟขำๆไปแล้วกันนะครับได้ดีก็ดีได้ไม่ดีก็ช่างมันเถอะนะครับก็แค่ออฟขำๆสักสองช่องมันไม่ได้แพงอะไรมากนะครับผมก็ วิธีการออฟนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูที่เว็บก่อนนะครับช่องที่สี่จะใช้ ตัว Temporal Fragment นะครับ สิบ อี เอ นะครับ Temporal Fragment นั่นก็คือไอตัวเม็ด แดงๆอันนี้ไม่แพงถูกมากๆนะครับถูกมากๆนะครับต่อไปช่องที่สามวิธีการออฟมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับช่องที่สามเนี่ยช่องที่สามจะมีให้เลือกสองแบบนะครับก็คือจะเป็นแบบ ได้เป็นแบบพิเศษกับแบบมีโอกาสได้พิเศษหรือไม่พิเศษนะครับผมก็แล้วแต่งบมาอันนี้มันก็ไม่ได้แพงมากก็ซื้อมาลองกดดูก็ได้นะครับผมอ่า นี่ช่องที่สามนะครับส่วนช่องที่สี่นะครับวิธีช่องที่สี่ก็ไอ้ไม่ช่องที่สี่เขาเรียกว่าช่องที่สองสิเรียกช่องที่สองก็ใช้ใช้ตัว Temporal Jewel สอง อี เอ เหมือนกันนะครับก็ลองกดเล่นดูก็ได้นะครับผมแต่พอเรากดแล้วเนี่ยสำหรับคนงบน้อยเนี่ยที่บวกหกเนี่ยเราก็พอแล้วไม่ต้องรีอะไรแล้วก็แค่ใช้ขำๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าได้ไม่ซีเรียสเลยก็มาออฟเลยก็ได้นะครับผมอันนี้คือจะเป็นวิธีการออฟในแบบแรกสำหรับงบน้อยนะครับผมส่วนคนที่แบบงบเยอะนะครับแบบคนที่จะทำจริงจังเลยแบบว่าเออเป็นเป็น sorcerer จะทำหมวกอ่าหมวก Temp ที่แบบอ่าจะทำเซต Temp อ่ะ Ig กับ sorcerer เนี่ยเขาจะจริงจังมากในการที่จะทำเซต Temp เพราะว่ามันเป็นเซตหลักของเขานะครับผมวิธีการที่เขาจะทำกันเนี่ยก็คือแลกมาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะ อ่าออฟให้จุใจนะครับผมอันนี้คือวิธีการแบบที่สองนะอันนี้คือแบบแบบสองแบบมันจะไม่เหมือนกันนะวิธีการ process มันจะไม่เหมือนกันวิธีออฟเหมือนกันแหละแต่ว่า process การทำหมวกมันจะไม่เหมือนกันนะครับสมมติว่าผมจะออฟเนี่ยเราก็ออฟเลยนะครับเราก็ออฟแบบอ่าเขาเรียกว่าไงออฟออฟไปเลยนะครับออฟไปเลยอ่าสมมติว่าเราออฟใช่ไหมเดี๋ยวออฟตู้ออฟตัวนี้สิ ออฟตัวนี้นะครับตู้ตู้ตู้ซ้ายสุดนะครับอ่ะแล้วก็กดออฟนะครับออฟมาได้ luck สองอ่ะแล้วก็อ่าเราจะออฟช่องที่สามเราจะออฟแบบขั้นสูงแนะนำว่าออฟขั้นสูงไปเลยนะเพราะว่าออฟขั้น ออฟขั้นธรรมดาเนี่ยโอกาสที่มันจะออกแบบ special เนี่ยมันยากนะครับผมอ่าก็ลองออฟดูนะครับใช้ไอตัว หินฟ้านี่สองอันใช่ไหมครับก็ลองกดดูปุ๊บ อ่ะ ได้อะไรได้ luck หนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะส่วนใหญ่แล้วที่เขาจะนิยมหากันก็คือจะต้องเป็นสามนะครับผมก็ดูว่าเราเล่นสายไหนถ้าคุณเป็น Sorcerer ก็หา Int สามใช่ไหมอ่าถ้าเป็นตัว Royal Guard ก็หา luck สามอะไรอย่างนี้ก็ก็จะหาพยายามหา luck สามแต่ว่าถามว่าเราเอามาอย่างนี้แล้วเราทำไงต่อ เอามาทางอย่างนี้จริงแล้วมันมีระบบรีนะมันจริงมันมีระบบรีได้ใช่ไหมอ่าวิธีการรีเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะวิธีการรีของมันเนี่ยก็คือ ใช้ อ่า สองมะละกอนะครับใช้สองมะละกอหรือว่า ห้าแสน แต่อุปกรณ์จะมีโอกาสถูกทำลายนะครับผมอ่าแต่ว่าวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือค้าหมวกใหม่ดีกว่านะครับผมก็ไอตัวหมวกใหม่มันใช้แค่ไอใช้แค่อันนี้ใช่ไหมมันใช้แค่ห้าอันเองนะครับถ้าสมมติได้ไม่ได้ไม่พอใจทิ้งเลยนะครับนี่คือ process ของคนที่เขาจะทำหมวก Temp จริงจังนะครับก็คือถ้าได้ไม่พอใจแลกใหม่นะครับแลกมาใหม่นะครับแลกมาใหม่แลกมาใหม่เลยแล้วก็ออฟใหม่นะครับเราก็เอาอันที่เรายังไม่ออฟเนี่ยออฟใหม่นะเราสมมติว่าเราออฟใหม่แล้วก็แค่ออฟ ออฟไปออฟใหม่ นะครับนี่ได้อะไรได้ Int หนึ่งดูแล้วดูเกลือๆละอ่าแล้วก็ออฟไปปุ๊บ ปั๊บอ่าได้อะไรได้ เอ จี สองนะครับอ่าเนี่ยก็ออฟไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้พอใจนี่คือวิธีการออฟช่อง สี่กับสามสำหรับคนที่จะจริงจังนะครับผม แล้วพอเราได้ออฟที่พอใจแล้วสมมติว่าเราได้ออฟพอใจแล้วนะครับเราก็ไปหาใบบวกสิบสองกดยัดเลยนะครับไปซื้อโค้ดใบบวกสิบสองราคาไม่แพงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับในช่วงปีนี้นะในช่วงปีนี้ที่ทางผมทำคลิปเพราะว่า ใบบวกสิบสองสามารถซื้อได้เป็นโค้ดเลยเป็นโค้ดปฏิทินนะครับราคาไม่ได้แพงก็ยัดใบบวกสิบสองก็คือจบนะครับ แต่ว่ามันก็จริงมันก็ยังไม่จบเนาะบวกสิบสองออฟสองช่องสมมติได้ได้แบบ luck สามและอันที่พอใจแล้วนะครับผม แล้วช่องสองล่ะอ่าช่องสองช่องไอช่องสองเนี่ยวิธีการออฟเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับผม ช่องสองเนี่ยวิธีการออฟของมันเนี่ยก็คืออ่า ใช้ตัว Temporal Spell แค่สองอันเองนะครับผม ก็จะมีโอกาสออกตามนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่นิยมในการที่จะกดออฟแบบนี้เพราะอะไรครับผมเพราะว่าเราพยายามแทบตายเพื่อจะหาสมมติคุณหา luck สามเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะโหกดนานมากกว่าจะได้ luck สามอ่ะแล้วพอเราได้แล้วเนี่ยแล้วเราไปกดออฟช่องที่สองเนี่ย แล้วถ้ามันไม่ได้ที่ดั่งใจเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราพยายามมาทั้งหมดก็คือเสียเปล่าไปเลยนะครับผมเพราะเนี่ยเขาจะไม่นิยมกดออฟแบบธรรมชาติแบบนี้เพราะมันจะไม่เหมือนตอนหมวกแลบที่แบบว่าเราหาสองออฟแรกใช่ไหมเราหาสี่ สามได้แล้วแล้วช่องที่สองเนี่ยเรากดการันตีได้เลยนะครับว่าเราเลือกเลยว่าจะเอาออฟอะไรใช่ไหมแต่อันนี้คือเราเลือกไม่ได้เลยมันมี list โอ้โหเยอะมากนะครับถ้าเรากดแล้วมันพังเนี่ยสมมติหาลักสามไม่ได้อย่างดีเลยแล้วช่องสองมันดันพังเนี่ยก็คือจบพอพังแล้วเนี่ยมันมีแค่สองอย่างคือรีทิ้งกับทิ้งหมดนั้นไปเลยแล้วไปออฟหมวกใหม่ถูกไหมครับเพราะเนี่ยวิธีนี้จะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับผม แต่วิธีที่นิยมกว่านะครับผมก็คือใช้ตัว ใช้ตัว หยดน้ำนะครับผมใช้ตัวหยดน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการออฟหยดน้ำนะครับผมตัวหยดน้ำตัวนี้นะครับมันจะเป็น item ของจากไข่นะครับให้รู้ให้รู้จักไว้คือมันจะมีหยดน้ำสีแดงกับหยดน้ำสีฟ้าแบบ medium แล้วก็ high นะครับผมหยดน้ำนี้ใช้กับตู้ใกล้ๆนี่แหละนะครับอันนี้ตู้นี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับก็คือไอ้ตู้ข้างล่างเนี่ยตู้ข้างล่างเนี่ยตู้เนี้ยนะครับไอ้ตู้ Temporal Circlet เนี่ย นะครับก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้ เอ่อเนี่ยเอาไว้ใช้หยดน้ำ Tear Drop นะครับผม ก็จะเป็นตู้ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับตู้นี้จะเป็นตู้ที่เอาไว้การันตีช่องที่สองนะครับผมในช่องที่สองก็คือต้องมีหยดน้ำนี้เพื่อกดการันตีช่องที่สองก็คือเราออฟช่องที่สามช่องที่สี่จนพอใจแล้วแล้วเราก็มาเอาหยดน้ำเนี่ยมาหยดก็คือจะได้ออฟที่พอใจเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเออคิดว่าหยดน้ำมันแพงแล้วอยากจะออฟอยากจะออฟช่องสองก็ลองดูนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันใช้งบเยอะมากนะอ่าแล้วเสียเวลาด้วยนะครับก็คือกว่าจะหาไอ้ตรงเนี้ยให้มันสาที่พอใจแล้วเนี่ยแล้วมากดอันนี้ให้มันได้ออฟที่ถูกใจให้ออฟที่ตรงกันเนี่ยเอาลักสามก็ต้องคีก็ต้องไอคิวใช่ไหมหรือสายเวทเนี่ยถ้าเอาออฟอินสามก็ต้องเอาเป็นอ่าตัวออฟที่มันเป็นออฟสายเวทใช่ไหมครับไอตัวออฟออฟที่มันลด fix อ่ะเอาให้มันตรงกันเนี่ยมันมันค่อนข้างยากนะครับแล้วกลายไปว่ามันจะงบมันจะบานปลายมากและแถมเสียเวลาเนี่ยมานั่งกดด้วยนะครับผมอ๋อเนี่ยไอหยดน้ำจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับผมแต่ตอนนี้ค่อนข้างตะขาดตลาดแล้วนะอ่าก็จะมีหยดน้ำสองสีนะถามว่าหยดน้ำสองสีมันต่างกันยังไงนะครับผมวิธีการใช้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คุยตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็กดออฟไปเลยนะครับผมแต่ต้องสวมใส่ออฟที่มันมีช่องสามกับช่องสองไอช่องสามช่องสี่แบบพอใจแล้วนะอ่าแล้วก็ใช้ตัวนี้ออฟไปเลยก็คือจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรใช้อะไรเพิ่มด้วยนะครับผม ตอนกดออฟเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับเพราะว่าเราจะเอาอะไรนะครับจะมี Metal Ada Master อะไรก็ตามมีหมดเลยนะครับ อ่ะแบบ medium กับ high จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าแบบ medium เนี่ยเมื่อกดแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสออก สี่ ห้า หกนะผมมีโอกาสออก Level สี่หรือ Level ห้าหรือว่า Level หกนะครับ อ่าแล้วก็มีโอกาสออก high เหมือนกันมีการออก high ไอ้ถ้าเป็นแบบ high นะแบบ high ก็คือจะมีโอกาส เก้า กับ สิบนะครับผมก็มีแค่ แปดสิบ ยี่สิบนะอันนี้ เจ็ดสิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิบนะครับสามารถออฟช่องสองแบบเลือกได้แล้วก็จะเป็น Level สุ่มตามนี้นะครับอ่า แต่ว่าอาจจะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวช่องสองเนี่ยถ้าคุณไม่อยากใช้ถ้าคุณอยากลองสุ่มดวงอยู่เนี่ยไอตัวเนี้ยมันสามารถออฟทับได้นะก็สามารถลองกดดูก่อนก็ได้เผื่อมันเผื่อมันได้เลยแล้วก็จะได้อัพขึ้น Level เอาก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าแต่ว่าถ้า ออฟแล้วมันไม่ได้แล้วค่อยเอาหยดน้ำมาออฟก็ได้นะครับผมนี้ลืมบอกไปนะครับมันสามารถออฟทับได้นะเนี่ยวิธีการออฟหยดน้ำก็มีแค่นี้นะครับแค่นี้เราก็จะได้หมวก Temp ที่เต็มแล้วนะครับไม่ว่าจะบวกสิบสองแล้วก็ออฟสองนิดช่องออฟสองนิดเต็มแล้วก็ออฟช่องที่สองด้วยหยดน้ำเป็นอันปิดจบสุดท้ายในการทำหมวก Temp ครบแบบสายสุดนะครับบวกสิบสองแบบสายสุดนะครับผมโอเคก็จบแล้วครับสำหรับคลิปไกด์ทำหมวก Temp นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมันทำง่ายหมวก Temp มันจะทำง่ายกว่าหมวกแลบหมวกแลบจะคลิปยาวกว่านี้เนาะเออโอเคงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปแล้วก็ถ้าคิดจะเติมเงินอย่าลืมเติมร้าน Richman Shop นะครับจะมีบัตรเติมเงินเกม Ragnarok อยู่ไม่ว่าจะเป็น ยู ยู ดี พิน เลเซอร์พินแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ